โอ้นี่เป็นไงหนูพุก
โอ้เท่า
นี่ไซส์ใหญ่เลยพ่อ โอ้ตัวเดียวเองนะเนี่ย
โอ้เท่า
เรียบร้อยครับ
นี่แหละ ปึ๊บเป่าเท่า
โอ้
อะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับพ่อขอวัตถุดิบหนูพุกนะครับวันนี้ผมเลยจัดให้นะครับแต่ไม่รู้ว่าพ่อจะทำเมนูอะไรนะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับผมโอ้พ่อมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยพ่อเตรียมเครื่องให้หมดแล้วเหรอ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วนี่
โอ้
โอ้ยหนูอะมาเลย
นี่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  หนูพุก
เออ โอ้โห
ไอ้เดาก่อนกี่กิโล
ประมาณสองกิโล
เออสองสองโลนิดๆเออ
นี่นั่นมาแล้วโอ้
แล้วจะทำอะไรพ่อเนี่ย
หัวปักไงกะ
โอ้ยผักเยอะเลยอ่ะ
ห่อนึ่งเคหนูพุกชุดขั้วไผ่ปะนี่นะ
โอ
เออ้นี่
ห่อนึ่งแคหนูพุกครับผม
เหมาะอืม
โอ้นี่เป็นไงหนูพุก
โอ้เท่าเนาะ
นี่ไซส์ใหญ่เลยพ่อนี่สี่ตัว
อ๋อสี่ตัว
สี่ตัวนี้สองโลนะพ่อเนี่ย
อ๋อ
บอกจากเปลือกอย่างนี้ครับนี่แข็งๆเนี้ยจะเอาข้างในอ่อนๆนี้
เปลือกมัน อืม เอาตามอ่อนนี่นี่นี่ นี่เขาเจือเดิ้นเลยเนอะเท่าหมกคำเดียว
โอ มัน อ่อนๆนี้มันไม่ใช่หวานนะคุณผู้ชมมันจะขมนะ
อืม เดี๋ยวมันขมมันมันขมหวานเนอะ
ขมอร่อยขมอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติชอบนะ
อ่อนๆเลยเนาะ
อ่อนๆเลย หมกคำเดียวนี่
แช่รวมกันนี้เลยเนาะ
อืมสีน้ำเงินอีกอะ
อ๋อเดี๋ยวพ่อบอกเครื่องกันไหม
อ๋อเครื่องมันกะ
ครับเครื่องมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือผักรวมเนาะ
โอ้ผักรวมหลายอย่างนะนี่นะเออเนี่ย
ผักรวมหลายอย่างนะครับ
หลอกคู่ชนกับมิสป้านะเนี่ย
เอาอันนี้ดอกโกศลแล้วเหรอ
แม่น
ไม่ใช่ดอกลายเหรอ
เออหลอกลายหลอกลาย เนี่ยหมกนี่ถั่วฝักยาว
<laughs> อ่ะต่อไปพ่อ
หอมแดงหอมขาวพริกขี้หนูขมิ้นโชดพริกแห้งตะไคร้ข่าเม็ดผักป้อมแคนเกลือชูรสนี่ครับอันนี้ขันมาอะไรเนอะสุดลับนะเนี่ยสุดยอดเนี่ย
อ๋อใส่น้ำปลาร้าด้วย
ปลาละ ใส่เออใส่ปลาร้านี่ค่ะ
ครับอันนี้สูตรลับพ่อเลยนะ
โอ้ผมชอบเออ
น้ำปลาร้าปรุงรสตราตำมั่วนะครับ
สุดยอดโคโค่เนี่ยนะ
อ๋อมีข้าวคั่วอีก
เออเออนี่โคโค่
แล้วขอนึ่งแคต้องมีนะ
มีมีมี
ข้าวคั่วนี่ต้องโขลกเนาะ
เออโคกอะ
อันนี้พ่อคั่วใหม่ๆเลยเหรอ
โคเมื่อกี้เนี่ยน่ะ
ยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย
อืมเกี๊ยวไม่หมดอะ
อืม
พอทั้งบ้านเลยถ้าถ้าเกี๊ยมอิ่มเลยหนูเนี่ยเมื่อเลยมาเยี่ยมละเอ
พ่อเตรียมของไว้หมดแล้วบางทีถ้าเราเตรียมไว้หมดนี่อาจจะไม่ได้นะ
เยี่ยมหมดอะ เออผิดพลาดนะยุ่ง
เออถ้าไม่ได้ก็ไปซื้อไก่มาก็ได้พ่อ
เนี่ยที่มันพวกขยักนี่แหละ
อ่า เดี๋ยวทำอะไรต่อพ่อ
หันนูก่อน
โอเคเดี๋ยวให้พ่อหั่นก่อนนะครับ
โอ้เข้า
เรียบร้อยครับ
ตำตำเข้าก่อน
ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเนี่ยต้องคั่วใหม่ๆแล้วโขลกใหม่ๆอย่างเงี้ยนะจะหอม
อืมหอม
ถ้าโขลกไว้นานมันจะไม่ค่อยหอมครับ
อืม มันเคยหอมแล้วกลิ่นมันออกไปละ เรียบร้อยแล้วครับผมกลิ่นหอมด้วยเลย
เทไว้ในถ้วยก่อน
อืม
ต่อไปทำเครื่องแกงเนาะ
เครื่องแกง
ข่าแล้วก็ขมิ้นครับ ข่ากับขมิ้นใส่ลงไป
ขมิ้นนี่
แล้วก็ตามด้วยอะไรมีอะไรบ้างไหนวะ
เม็ดผักป้อมมะแคนพริกตะไคร้
อ่า
พอกันหมดโขกเลยครับเนี่ย ต่อไปหอมแดงหอมขาวใส่ลงไปครับอ่า นี่ครับเรียบร้อยครับไปคั่วแล้วครับ
นี่ด้วยครับลืมไม่ได้ครับผมน้ำปลาร้าปรุงรสตำมั่วครับ
มาเลยมาเลย กระทะใหญ่นะครับวันนี้ครับลงเตาแล้วครับ
กระทะลงเตาครับวันนี้ใช้กระทะใหญ่นะครับผม
เอา ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับ
โอ้ยน้ำมันร้อนแล้วพ่อ
เอาละใส่ลงไป
ชื่อ อืมผัดให้หอมครับผม ให้หอมกันเลย
สุดยอดเลย
พอผัดนะครับคุณผู้ชมกลิ่นมันจะหอมมากเลย
อืม
อืม
นี่ครับสุกแล้วครับเนี่ยกลิ่นหอมขนาดเลยนี่ ใส่หนูลงไปแล้วครับ
นี่ต่อไปใส่หนูครับ
อ
หนูสี่ตัวโอ้โห
อ๋อชอบ
สองกิโลกว่าครับเนี่ย
โรดๆครับผม
ปรุงรสเลยนะครับ
ดูนะครับนี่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 สูตรลับสูตรลับในขันได้เนอะ
อ๋อสูตรลับนะครับ น้ำปลาร้า
นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับ
ปลาตำมั่วนะครับผม
ของอร่อยของอร่อย
อืมนี่แหละกลมกล่อม
อ๋อ
นี่ ผัดให้เข้ากันครับผม
อ๋อโลกลิ่นหอมขนาดไหน
กลิ่นโอ้จริงกลิ่นหอมมาก นี่ผัดให้เข้ากันก่อน
อ่า
และแน่นอน
ที่จริงนะทำทำหัวนึ่งนะอันนี้ใส่น้ำสักหน่อยก็กินเลยเนี่ยนะ
เฮ้อ อ่า
ใส่ผักลงไปแล้วครับผมเอาละครับ
ครับ ดูเหมือนผักเยอะๆอย่างนี้นะแป๊บเดียวก็ยุบหมดแล้วครับเนี่ย
อืม หมด เอาละครับคนครับผม
คนให้ผักมันยุบสักหน่อยนะครับ
เพิ่มปลาร้าเพิ่มหน่อยนะ
โอ้ปลาร้าปลาร้า
นี่ อ่าท่อ
เพิ่มความอร่อยเข้าไปหน่อยครับ
นี่นะครับ อ่า
อืมร้อยน้ำแห้งหน่อยนะพ่อเนาะ
อืมร้อนน้ำแห้งกะต่อไปใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ
น้ำเริ่มแห้งใส่ข้าวคั่วเนาะ
นี่นี่แหละ
นี่ข้าวคั่วเนี่ยทำให้แบบเข้มข้นกว่าเดิมนะครับผม อืม นี่คลุกให้เข้ากันอันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวนำไปห่อกันครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ นี่
อ๋อนี่ โอ้ยดูดิ เนื้อขาเน้นๆเลย เดี๋ยวเรามาห่อกัน โอ้ยเริ่มห่อกันนะครับได้กี่ห่อพ่อ
หกหก
นี่ห่อใหญ่หน่อย นี่ห่อนี้ครับนี่แล้วเราก็นำไปนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นห่อนึ่งนะครับผม
ห่อนึ่งห่อนึ่ง
อ่าที่เขาเรียกว่าห่อนึ่งแคเพราะว่าเครื่องมันคล้ายๆแกงแคนะ
อืมเนี่ยเนี่ย
โขกเครื่องโขกอะไรอย่างนี้นะครับแต่เนี้ยเราใส่ข้าวคั่วแล้วก็ห่อแล้วก็จะนำไปนึ่งนะครับนี่ห่อใหญ่เลยคุณผู้ชม อันนี้ตองมันแตกหน่อยไม่ได้โลนไฟเนาะ
อืมไม่รู้ไป
ถ้าโลนไฟมันจะเหนียวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับนำไปนึ่งครับไม่ได้เอาไปต้มนะนี่ โอ้ยนี่ได้แล้วครับ
นี่
ห่อแรกโอ้ยร้อนๆอยู่แล้วเนี่ยห่อสุดท้ายแล้วครับตัดหัวสักหน่อย
นี่ ตัดหน่อย
เพื่อความสวยงามนะครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวไปนำไปนึ่งกันนะครับ
อันนึงก่อนเอาละครับกระทะลงเตาแฮมรวมนะครับผม
ใส่น้ำลงไป แกงหรือซึ้งนึ่งของเราใช้ไม้ไผ่ทำนะครับรองไว้สักหน่อยเดี๋ยวกลัวมันยุบลงไปนะครับ
อืม นี่
ห่อนึ่งของเราหกห่อ
หกพอ
ใส่ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ได้กันได้กัน
นี่พอดีเลยผมว่านะอืมพอดีเลยพ่อ
มาเลี้ยนี่จับมาเลี้ย
นี่
ปิดผาไว้นะครับ
ฝาไว้น่าจะนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะประมาณนี้แหละ
โล ประมาณนั้นแหละ
ใส่ฟืนใส่ไฟรออย่างเดียวครับตอนนี้
เรากินอย่างเดียว
เรากินอย่างเดียวเอาละครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงแล้วนะ
ครึ่งอืมประมาณนั้นแหละ
ประมาณชั่วโมงแล้วครับก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะถ้าน้ำใกล้แห้งก็น่าจะได้แล้วล่ะผมว่า
ชุกแล้วบอกว่าชุกแล้วนะ
หาดูสิ
เอาเลยครับโอ้้ชุกแล้วโอ้น้ำแห้งแล้วเนอะ
ปึ๊บโอ น้ำแห้งแล้ว ยังยังยังไม่แห้งดีเลยอีกหน่อยแต่กลิ่นนี่หอมแล้วพ่อเนาะ
นะข้างหน่อย กินชุดยอดเนี่ย
กลิ่นออกมาหอมเลยคุณผู้ชม
โอ้
พ่อว่าสุกยัง
ชุกแล้วว่าชุกแล้วอืมเอาแล้ว
สุกแล้วเนาะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับเป็นไงเป็นไง
อ่า โอ้โหมีนะครับนะครับ
โอ้
โอ้รักเนอะ
ได้เหรอได้ไหมได้ไหม
โอ้ ได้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 
เอาไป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 มาครับเดี๋ยวแกะดู ห่อใหญ่เลยละกันหมดกี่ห่อไม่รู้ครับแต่ตอนนี้หอมมาก
โอ้ โอ้ โหกินในชุดยอดเลย
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับ มาลุ้นกันคุณผู้ชมดันดัน ดัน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  ปึ๊บโอ้โห
เป่าเท่า อะไร
มันหอมมากเพราะมันหอมใบตองอ่ะ
อืม
ดูเนื้อโอ้ยเนื้อหนุ่มมันสุกมากเลยเนี่ย นี่ร้อนๆเลยนะครับออกมาจากหม้อเลยเนี่ยโอ้ยดูดิ
โอ้โอ้ร้อนกะโอ้โทษพอ
ดูมะเขือดูอะไรมันมันนุ่มไปหมดเลยนะพ่อ
นี่หมดนี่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 
อืมอ่ะให้พ่อชิมคำแรกกินนี่หอมมากเลย
เออ โทษความขนาดที่นะครับ
มันจะมีข้าวคั่วหน่อยเนาะที่แบบว่าหนึบๆเนี่ย
อืม นี่ ออกจากมือนะครับ
โอ้นี่นี่เป็น
เลย
ขาอุ้ยขาอุ้ย
เขาเอาไว้เอาเลย
ขาอุ้ยหนูครับเอาเลยพ่อระวังร้อนนะ
เอาละครับผม
อืม อืมอุ้ยดูเปื่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดอ่ะ นุ่มนี่ขนาดละ
นุ่มเนาะ
หวานแล้วกลิ่นที่เขาใส่เนี่ยกลิ่นผักเนี่ยมันเข้ากันในขนาดแล้วแกกลิ่นปลาร้าเนี่ยพอท่อ
อื
โอ้
ม
เหมาะขนาดเลยอ่ะพอมาแล้วปลาร้านะมันชุดยอดเลยเนอะ
สูตรลับเลยเนาะแล้วก็ผักมันมีหลายอย่างอะพ่อกลิ่นมันก็เลยแบบว่าออกมาหลายอย่างนะเกือบสิบอะเนาะเยอะมากผักอะส่วนใหญ่ถ้านึ่งนี่มันจะนุ่มเลยนะ
โอเคเนอะ ผักไหนยัง อืม อืมแม่ง อืม นุ่มนะนุ่มนุ่ม
ไก่แบบว่าเหนียวเหนียวเนี่ยไม่กลัวเลยนะ
ไม่โกไม่โกเหนียวเหนียวเลยนะ
อันนี้หนูนี่มันไม่ค่อยเหนียวเท่าไก่อะ
อืมนี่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 
น่าจะนุ่มมากโอ้นี่หวายหวาย
นี่หวาย
อืม
คมนิดหน่อย
คมนิดหน่อย
คมหวาย
ถ้าเพิ่มความเข้มข้นให้กับอาหารนะครับน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับตราตำมั่วนะครับผม
แม่น โอ้สุดยอดที่นั่นนะ
ไปหาซื้อมาลองกันได้พอชอบมากโอ้ยดูดิดิ
โอ้ นี่ อืม
เนื้อมันนุ่มเลยคุณผู้ชม
อืมนุ่ม
เออผมกินน้ำลายตาม
หวานหวานมาเลยมามา
<laughs> เอ้ยพริกก็พ่อไม่ได้เอาใส่ด้วยไงจริงๆเอามันนึ่งด้วยก็ได้นะแต่ได้กินสดก็ได้ครับไม่มีปัญหานี่
ลืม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  อืม อืม กลับเอาเนี่ยบอกเขาเขาท่านะ
ครับ
อืม อ่าเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ
นี่ผักก็
อืมอืมหวานเนี่ยพอชอบนะ
ครับ
อืม
เนื้อหนูขาวๆ
อืมก็
ไม่ต้องกลัวเหนียวเลยอ่ะ
อืม
ขอลองนี่กันนะโอ้ยดูมันนุ่มเลยนะพ่อ
นุ่มเลยนี่นะครับอืม
อืม หนังมันนุ่มมากเลยพ่อ
หนังนุ่ม
อืม
อืม
เนื้อก็ อืมเนื้อก็อร่อย โอ้ยมันมีกลิ่นนี่ด้วย
กินไหน
ดอกข่า
อืมนี่กินราคาด้วย
อืม เราใส่ดอกข่าด้วยครับเมื่อกี้น้ำปลาร้านี่เข้มข้นจริงนะเนี่ย
เข้มข้นด้วยนะ
รสชาติมันเข้มข้นขึ้นมาเลยอ่ะคุณผู้ชมดูหนังมันเนี่ยมันละลายเลยนะเอาพ่อมันเคี้ยวเข้าไปนี่ละลายเลยอ่ะ
นะ อืมบอกแล้วเนอะ
อืม
อืมหมดเจ๊
อร่อย อืมขอลองหวานหน่อย
อืม
อืม ขม <laughs> ขมมากเลยพ่อบอกว่าขมนิดหน่อยผมว่าขมเยอะเลย
อืมนิดหน่อย
นี่โอ้โหดูหนังเลยเรื่องดึงอ่ะ อีกสักห่อนะพ่อเนาะ
อืมนะห่อ
อืมจัดห่อนี่ครับ ห่อนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มันมันนุ่มดีมากคุณผู้ชม
มันนุ่มดี
ถ้าห่อนึ่งเนี่ยมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะ
อืมเนี่ยกะ
ผมว่าเนี่ยเป็นกลิ่นใบตองไหมมันไม่เหมือนคั่วแห้งมันไม่เหมือนอะไรนะ
ไม่เหมือนมันมันหลายอย่างร่วมกันนะพักอ่ะพักมันเยอะเลยอ่ะ
มันเออหลายอย่างผักนะเทนะครับนี่ เอ้ยปุ้มโอ้โห
ถ้าถ้าพี่นะครับกลับไปเขาท่าเลยเนอะ
ครับ อืม ร้อน
อืมห่อนึ่งเลยนะเอาไว้ตอนเขาตอนเย็นหน่อยก็ลำเนอะ
อืม
นะ
ปล่อยมันเย็นก่อนเนาะ
อืมตอนเย็น เหมาะ
ถ้าปล่อยข้ามวันอะเอามาคั่วเป็นคั่วโฮกไง
อืมนั่นนั่นอืม
เนาะ
อืม เอา
เอาเลยว่าเอาเครื่องในมัน
เครื่องใน
จัดเลย อือตับ
อืมเครื่องในไม่กินหน่อย กินหนู
เนาะ
อืม
กินหนูนี่กินเหม็นหรือกินอะไร
กินหอม
กินหรอ
หอมมีกิน
จริงกินหนูมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์นะไม่ใช่เหม็นนะคุณผู้ชม
อืม มี อืม แต่เหม็น
นี่อะไรตับเหรออืมคนชิ้น อืม
อืม มันกินของมันนั่นได้นะ
อืมอืมใช่ใช่ มันมัน มันมีกลิ่นแปลกๆหน่อยแต่ไม่ได้เหม็นนะครับมันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมัน
อืม
อืม
อ๋อโทษ
ใครอยากลองกินหัวนึ่งนะครับ ทำดู
ทำ
สูตรเนี้ยถ้าไม่อยากกินหนูใส่ไก่ได้แต่อย่าลืมน้ำปลาร้า
ไก่ได้ อืมเนี่ย
ต้องต้องมีนะครับน้ำปลาร้าทำให้อร่อยกลมกล่อมขึ้นเลย
นี่นะครับ
อืมขาอุ้ย
ขาอุ้ย โทษ
เฮ้ยหวานก็หวายก็ไม่ได้ขมมากนะรอบเนี้ย
โทษ มันมันขมนิดหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
หาง
ทองนี่ โอ้หนังกรึบแล้ว
หนังมันนุ่มดีมากนี่
อืม
ชิ้นนี้แหละอ่ะ อืม อืม
พอสามสี่สิบกรัมขายเนี่ย
<laughs>
เหมาะเดียว อืม
เราได้ผักแล้วครับ อืมหาง
อืม
ทาด้วยผัก
สองห่อผมก็อิ่มแล้วเลย
อืมมันจะเข้มข้นดืดๆหน่อยข้าวคั่ว
นี่นะครับ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
หายใจ
อืม เหมาะ
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแบบ เข้มข้นนัวขึ้นมาเลยนะครับใครอยากซื้อมาลองนะก็ไปหาซื้อได้แถวแมคโคร
เข้มข้น อืม อืม
โลตัสนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูซื้อออนไลน์ก็มีนะครับตำมั่ว
ปลาลาดตะมั่ว
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับห่อหนึ่งเคนะครับใส่น้ำปลาร้าลงไปชุดยอดครับผม
สุดยอดห่อนึ่งแคหนูพุกนะครับนี่
อืมเหมาะครับ
น้ำปลาร้าตำมั่วนะครับฝากด้วยครับผม